สวัสดีครับ APom on news นะครับ มีหลายคนนะครับที่ยังเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไปในแอป แล้วกดเข้าไม่ได้ ตอนนี้สิทธิ์เหลือหลักหมื่นสิทธิ์แล้วนะครับ ก็คือขอบคุณทุกคนที่ติดตามปอมนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ปอมจะมาช่วยเหลือแบบเร่งด่วนเลย ลงคลิปกันแบบรัวๆเลยครับ ทันทุกสถานการณ์ ทันทุกเหตุการณ์นะครับ ให้คุณเอามือถือขึ้นมานะครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่ยังไม่ผ่านเอามือถือขึ้นมานะครับ เข้าแอป เข้าแอปแล้วมันขึ้น เข้าแอปเนี่ย เป๋าตัง มันเข้าไม่ได้อะ คือไม่ต้องตกใจ นี่เลย คุณไปเข้า Google ครับ Google หน้าตาแบบนี้เห็นไหม Google คลิกเข้าไปเลย แล้วคุณพิมพ์ คนละครึ่ง คุณพิมพ์คนละครึ่งแบบนี้ แล้วคุณคลิกเข้าไป แอปเข้าไม่ได้ไม่ต้องตกใจ นี่เข้ามาหน้านี้ครับ www โครงการคนละครึ่ง คุณพิมพ์คนละครึ่ง พิมพ์คำว่าคนละครึ่งที่ Google นะ ดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือ ตอนนี้ คือตอนนี้มันขึ้นโชว์ว่า 5 ล้านสิทธิ์ แต่ก่อนหน้านี้ปอมคลิกเข้าไปดูมันเหลือหลักหมื่น ยังไงก็ลองกดลงทะเบียนดูกันนะครับ คุณคลิกเข้าไปตรงนี้เลย ปุ่มสีเหลืองๆ กดจิ้มไปเลย แล้วก็เลือกลงทะเบียนสีแดงเนี่ย ประชาชนเนี่ย แล้วก็เนี่ย อ่าน คุณเป็นเฟส 1 หรือเฟส 2 แล้วก็กดลงทะเบียน คือแค่เนี้ยครับ แค่นี้เลยครับ แต่คือตอนเนี้ยระบบมันล่มครับ คือก็เตรียมรอไว้นะครับ ตอนนี้ระบบมันล่มอยู่ ใครที่ยังไม่ทันก็เข้ามาแบบที่ปอมบอกตรงนี้นะ ที่ขึ้นแบบนี้เพราะว่าระบบมันล่มนะครับ ก่อนที่ปอมจะมาถ่ายคลิปวิดีโอนี้ มันเข้าได้นะฮะ โอเค ขอบคุณครับ